Asian Spicy Spicy ที่นี่เอเชีย สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมข่าวนี้กันอยู่นะคะ วันนี้เราก็ไปดูเรื่องราวของการปิดกล้องซีรีส์พีเรียดเรื่องหนึ่งที่น่าดูมากจริงๆ นั่นคือเรื่องอันเลอร์จวนค่ะ ได้2ซูเปอร์สตาร์มาประกบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกงจวิ้นหรือว่าคุณตี๋ลี่เร่อปานั่นเอง วันนี้ก็ปิดกล้องกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ รวมระยะเวลาถ่ายทำทั้งหมดนั้นก็ 115 วันด้วยกัน 3 เดือนกว่าๆตามที่เราเห็นในภาพนะคะ ทั้งพระเอกและก็นางเอกของเรื่องวันนี้ก็ได้อัพในส่วนของงานปิดกองละครมาด้วย ที่เห็นอยู่ก็เป็นภาพของคุณกงจวิ้นนะคะใน account เว็บของคุณกงจวิ้นในวันนี้ค่ะ ก็มีอัพภาพในงานวันปิดกล้องค่ะ ได้รับดอกไม้เรียบร้อย รวมถึงทีมงานท่านอื่นๆด้วย account ของนางเอกก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณตี๋ลี่เร่อปาค่ะ รวมถึงคุณหลิวอี่หนิงด้วยนี่คือ 3 นักแสดงนำ ในส่วนตัวอย่างซีรีส์ละครนั้นมาแล้วน่าดูมากจริงๆค่ะ เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ จากที่เราดูตัวอย่างซีรีส์ที่ปล่อยออกมาในช่วงของวันนี้ เวลาประมาณ 16:30 น.แล้วก็สำหรับซีรีส์อันเลอร์จวนก็เปิดกล้องในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะถ่ายทำที่เหิงเตี้ยนเวิลด์สตูดิโอโรงถ่ายซีรีส์และหนังจีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่เมืองเหิงเตี้ยนนั่นเองมณฑลเจ้อเจียง ที่เราเห็นอยู่ก็เป็นภาพโปสเตอร์นะคะปล่อยออกมาในช่วงของวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันคือสวยมากๆในเรื่องอันเลอร์จวนนะคะ ก็เป็นซีรีส์พีเรียดแนวรักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องดังค่ะ ที่ชื่อว่าตี้หวงซูของนักเขียนนามปากกาก็คือซิงหลิงเจ้าของผลงานเดียวกับต้นฉบับซีรีส์ดังตำนานรักสองสวรรค์นั่นเอง ซึ่งในเรื่องก็จะบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวนามว่าตี้จือหยวนนะคะซึ่งนำแสดงโดยคุณตี๋ลี่เร่อปา ต่อมาเธอเปลี่ยนชื่อเป็นเรินอันเลอร์ตามเนื้อเรื่องนี้ก็บอกว่าเธอพยายามที่จะเข้าไปในวังเพื่อสืบตามหาความจริงและล้างมลทินให้กับครอบครัวของตัวเอง ที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ จนต้องโทษประหารทั้งครอบครัวตามคำสั่งขององค์จักรพรรดิอันนี้คือเมื่อช่วง 10 ปีก่อน และเธอก็ได้มาพบกับองค์รัชทายาทหานเย่ซึ่งนำแสดงโดยคุณกงจวิ้นนั่นเองในเรื่องนี้หล่อมาก ทั้งสองก็เลยเกิดความชื่นชมในตัวของกันและกันค่ะ ตามเนื้อเรื่องก็บอกว่านางเอกได้เห็นความดีขององค์รัชทายาทที่มีต่อการทุ่มเทช่วยเหลือประชาชน ซึ่งถึงแม้นับวันความรู้สึกของเรินอันเลอร์ในเรื่อง และองค์รัชทายาทหานเย่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายความรักของทั้งสองก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไป เมื่อเรินอันเลอร์ยังคงถูกเรื่องราวในอดีตนั้นตามหลอกหลอนทำให้เธอเองไม่อาจจะทิ้งความแค้นที่ตระกูลของเธอนั้นมีต่อตระกูลหานไปได้อย่างหมดใจ นั่นก็เป็นเรื่องราวย่อๆค่ะตี๋ลี่เร่อปาก็งดงามมากๆนะคะในบทของนางเอกเรื่องนี้ค่ะเรินอัลเลอร์หรือว่าตี้จือหยวนนางเอกของเรื่องสวยสุดพลังไปเลยข้างหนึ่งนะคะในส่วนพระเอกก็หล่อสุดๆไปเลยข้างหนึ่งองค์รัชทายาทหานเย่นักแสดงหนุ่มขวัญใจสาวๆทั่วเอเชียกันเลยคุณกงจวิ้นดังสุดๆนะคะจากนักรบพเนจรสุดขอบฟ้าบทบาทของเวิร์นเคอร์สิงค่ะคุณชายเวิร์น แล้วก็ยังมีซีรีส์ดังๆอีกหลายเรื่องด้วยกันผลงานเยอะแยะมากมาย รวมงานโฆษณาที่ออกมาถี่ยิบด้วยสำหรับคุณกงจวิ้นบทบาทจากนักรบพเนจรสุดขอบฟ้านี่เป็นอะไรที่ลืมไม่ลงจริงๆนะคะบางคนก็วนดูหลายรอบเหมือนกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้จากบทของคุณชายเวิร์นนะคะมาสู่บทขององค์รัชทายาทหานเย่ นอกจากคุณกงจวิ้นแล้วนะคะอย่างที่เห็นในภาพค่ะก็ยังมีนักแสดงนำอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหลิวอีหนิง นี่ก็กลับมารับบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องนี้คุณหลิวอีหนิงค่ะจะมารับบทตัวละครที่ชื่อว่าลั่วหมิงซี เนี่ยเคยเจอกันกับคุณตี๋ลี่เร่อปามาแล้วนะคะสำหรับคุณหลิวอีหนิงค่ะ บทบาทของพี่เฮาตูนั่นเองพ่อหนุ่มองครักษ์หน้าตายสายบู๊จากซีรีส์พีเรียดเรื่องดังสรีหานฉางเกอร์ในเรื่องนี้ก็มาหล่อมากอีกแล้วค่ะคุณหลิวอีหนิงรับบทลั่วหมิงซี ตอนนี้คุณตี๋ลี่เร่อปาเองก็มีซีรีส์เยอะแยะมากมายหลายเรื่องจริงนะคะออกอากาศกันทียิบเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งท่านที่ทำงานหนักมากๆค่ะสำหรับคุณตี๋ลี่เร่อปา และผลงานของเธอที่ออกมาก็ได้รับคำชื่นชมอยู่เสมอนะคะเนื่องจากว่าทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆแสดงเข้ากับบทบาทของตัวละครได้เป็นอย่างดีและก็มีเสน่ห์มากๆยิ่งอยู่ในชุดจีนโบราณแบบนี้ก็ยิ่งสวยมากๆและสำหรับกระแสในวันนี้ก็เป็นที่สนอกสนใจกับผู้ชมอย่างมากค่ะสำหรับการปิดกล้องซีรีส์เรื่องอันเลอร์จวนคือได้รับกระแสที่ดีมาตั้งแต่วันเปิดกล้องกันแล้วแล้วปิดกล้องนี้ยังพีคหนักไปอีกแถมยังปล่อยตัวอย่างออกมาอีกก็ยั่วให้เราอยากที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้หนักกันขึ้นไปอีกด้วยแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ความยาวเพียงแค่ 40 EP เท่านั้นค่ะตอนนี้ยังไม่แจ้งเรื่องราวของการออกอากาศนะคะว่าจะออกอากาศเมื่อไหร่ถ้า on air เมื่อไหร่เรตติ้งกระฉูดอย่างแน่นอนที่สุดค่ะเพราะว่าพระนางก็ระดับแม่เหล็กดึงดูดอยู่แล้วแฟนคลับแบบท่วมท้นมากๆ ตอนนี้ไปติดตามข่าวของคุณจ้าวลู่ซือกันบ้างค่ะนางเอกสาวสุดน่ารักจากซีรีส์หลายๆเรื่องที่เราได้ติดตามชมกัน ตอนนี้ผลงานก็เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะซูเปอร์สตาร์ที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนี่ก็เคยเดินทางมาประเทศไทยของเราแล้วเรียบร้อยสำหรับคุณจ้าวลู่ซือ ตอนนี้เธอก็เจอกระแสแอนตี้แฟนเนี่ยเข้าไปป่วนค่ะ คุณจ้าวลู่ซือนะคะนักแสดงสาวสุดน่ารักในขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับก็มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะคะคือแอนตี้แฟนนั่นเองก็มาทิ้งคอมเมนต์มาเม้นที่แบบไม่ค่อยโอเคทำลายบรรยากาศนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคอมเมนต์ที่มีอีโมจิรูปชาเขียวอยู่ด้วยทางด้านของหวังอี้นะคะก็มีรายงานค่ะว่าระหว่างช่วงไลฟ์สดนะคะของคุณจ้าวลู่ซือเนี่ยก็มีแอนตี้แฟนเข้ามาป่วนด้วยคำพูดที่มันแสดงถึงแง่ลบต่างๆและส่งอีโมจิชาเขียวให้กับเธอด้วยคุณจ้าวลู่ซือก็เลยเอ่ยปากบอกว่าปีนี้เนี่ยมีคนสมัครบัญชีใหม่เพื่อเอาไว้ด่าเธอโดยเฉพาะเนี่ยเยอะมากและคุณจ้าวลู่ซือก็ตอบกลับเหล่าคนเหล่านี้ไปนะคะบอกว่าเลิกสมัครบัญชีใหม่เพื่อมาส่งอะไรที่มันไร้ประโยชน์แบบนี้ได้แล้ว ปีหนึ่งแล้วนะไม่เหนื่อยหรือว่ายังไง อยากดูก็ดูถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องมาเม้นอะไรแบบนี้ได้ไหมมันไม่จำเป็นเลยและเธอก็ยังบอกอีกนะคะบอกแฟนคลับบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องไปเถียงกับเขาเราสนุกของเราไปดีกว่าแฟนคลับของคุณจ้าวลู่ซือก็เห็นตรงกันว่าห้ามอ่อนคอยคนพวกนี้เด็ดขาดซึ่งคุณจ้าวลู่ซือก็ได้ตอบโต้ไปอย่างดุดันที่สมใจแฟนๆเหมือนกันตรงนี้แวมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะว่าทำไมเนี่ยส่งอีโมจิชาเขียวแล้วถึงรู้สึกไม่โอเคเราไปดูเรื่องราวอีโมจิชาเขียวกับคนจีนกันบ้างนะคะในภาษาจีนคำว่าลี่ฉาที่แปลว่าชาเขียวเนี่ยย่อมาจากลี่ฉาเปียวก็แปลว่ายาชาเขียวเป็นคำแสลงที่มีความหมายว่าผู้หญิงที่ภาพลักษณ์ดูใสซื่อแต่ข้างในนั้นร้ายลึกเต็มไปด้วยมารยาภายหลังนี้เขาบอกว่ามีคำต่อว่าที่เรียกว่ายาชาดำก็มีนะคะยาชานมยากาแฟอะไรประมาณนี้และอื่นๆอีกมากมายก็ล้วนเป็นคำแง่ลบที่เอาไว้ว่าให้ร้ายผู้หญิงค่ะแล้วก็ส่วนคำว่ายาชาเขียวก็มีที่มาจากเหตุการณ์แสดงสินค้าประจำปีที่มณฑลไหหนานในช่วงปี 2013 ภายในงานใหญ่นั้นค่ะก็มีแต่สินค้าที่หรูหราเช่นเรือยอชต์เครื่องบินเจ็ตรถสปอร์ตเครื่องเพชรแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายผู้สื่อข่าวก็พบว่าระหว่างจัดงาน4วันก็มีการว่าจ้างนางแบบสาวๆเนี่ยมาร่วมปาร์ตี้อย่างว่านะคะกับแขกที่มาร่วมงานนางแบบคนนึงเนี่ยทำเงินจากการขายบริการครั้งนั้นเนี่ยได้ประมาณ 600,000 หยวนภายใน 3 วัน คนจีนเรียกนางแบบคนนั้นว่ายาชาเขียวและต่อมาจึงพัฒนาเป็นแสลงที่นิยมในหมู่ชาวเน็ตจีนค่ะเราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณจ้าวลู่ซือด้วยนะคะสาวคุณจ้าวลู่ซือค่ะอย่างที่เธอบอกไปว่ามีคนสมัครบัญชีปลอมเนี่ยเอาไว้ต่อว่าเธอเยอะมากๆก็สู้ๆค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข่าวจากช่อง Asian Spicy ด้วยขอทุกคนมีความสุขมากๆขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ